ฮัลโหลมีใครอยู่บ้านไหมคะ แอนไปไหนแม่ แอน ทำอะไร เก็บพริกไปไหน ฉันจะขโมยผักเธอเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณชัยวังยาง ตำแหน่งคนงานอยู่ประจำองค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้มค่ะทำไมถึงมาเริ่มอาชีพเกษตรกรรมปลูกผักสวนครัวรู้กินได้นะคะ ก็คือทางองค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้ม และพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแพ้วได้มีการส่งเสริมการทำอาชีพเกษตรกรรม มีการปลูกผักสวนครัว ในพื้นที่ที่เริ่มปลูกเนี่ยเพราะว่าต้องการที่หากิจกรรม ที่เป็นเวลาอันนี้ที่เป็นกิจกรรมว่างให้กับพ่อแม่เนื่องจากท่านเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งไม่ได้ทำงานหนักแล้ว
มีพริกมีมะเขือมีถั่วฝักยาวมีมะละกอมีทุกอย่างอ่ะฟักทองฟักเขียวมีทุกอย่างเลยเวลาทำกับข้าวเราก็เก็บในครัวเรือนของเราเนี่ยไม่ต้องซื้อ
เราก็ไม่ต้องไปตลาด
เป็นสวนครัวที่ว่าปลูกไว้ทำกินแต่ กินไม่หมดก็แจก ตามบ้านข้างๆ ที่ เขาไม่มีเราก็แจกเขาไปมั่งแล้วก็เหลือกินเหลืออะไรเราก็เอาไปนำไปขายเก็บเม็ดแล้วก็ตากแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆปลอดสารพิษแล้วก็ทำปุ๋ยเองแล้วก็ ฉีดยาด้วยน้ำหมักชีวภาพของเราเองเราจะใช้สารชีวภาพทำฮอร์โมนทำอะไรเราปรับปรุงของเราเองเสร็จเรียบร้อย
ตื่นเช้าขึ้นมาก็เข้าครัวก่อน พอเข้าครัวเสร็จ ก็ออกสวนมาพรวนน้ำไอ้พรวนดินรดน้ำแล้วก็ มันก็เก็บไปขายจะกินเหลือจะกินแล้วก็ไปส่งเขาขาย ช่วยให้เราได้ออกกำลังกายไปทุกวันเพราะว่าอายุเยอะแล้วใช่ไหม อายุเยอะแล้วก็ออกกำลังไปเรื่อยๆเราไม่ต้องไปออกที่อื่น แล้วเข้าสวนครัวนี้ก็คือออกกำลังแล้ว
ก็ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้มนะคะ ได้รับการประสานจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแพ้ว ในเรื่องของโครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างแหล่งอาหารของ ประเทศนะคะ ก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้ม ก็ได้มีการเอานโยบายนี้มาดำเนินการอย่างที่อบตสวนส้มเองก็มีการปลูกผัก คือทางน้องๆที่สำนักงานเขาก็ทำแปลงผักสวนครัวที่บริเวณหน้าอบตนะคะ และส่วนหนึ่งพนักงานเองก็มีการนำนโยบายนี้ไปปฏิบัติที่บ้าน โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ เป็นการลดต้นทุนในการ เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนปลอดสารพิษด้วย มันก็เป็น ผลดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่มีอันตรายในเรื่องของสารเคมี น้องๆก็มีการมาแบ่งปันให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ในสำนักงานเอง แล้วจากนั้นก็อาจจะมีเหลือเอาไปขายบ้าง เพื่อเป็น รายได้กลับมา เป็นการช่วยเพิ่มพูนรายได้ให้เสริมให้กับครอบครัวนะคะ มะละกอถั่วฝักยาว ขาดอะไรอ่ะพริกก็มีแล้วนะ เราก็ ไปเป็นอาหารมื้อเย็นนี้ แต่ละบ้านได้กันครบแล้วนะ เดี๋ยวมาขโมยแม่ใหม่นะแม่ หนูแอบขโมยบ่อย ไปงั้นเราก็ลากลับกันเลยเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะไปแล้วขอบคุณค่ะแม่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ